ขวบค่ะหรือว่าเด็กชายธนวัฒน์แก้วตาซึ่งหายตัวไปจากบ้านพักในตำบลเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นน้องหายไปห้าวันแล้วนะคะแล้วลองนึกภาพว่าเด็กห้า ห้าขวบนะหายไปนานขนาดนี้ตอนนี้ทั้งญาติพี่น้องทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจในพื้นที่รวมถึงมูลนิธิกระจกเงาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเด็กแล้วก็ดูแลคนหายตลอดมาช่วยกันติดตามหาตัวน้องจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบนะคะมีแต่เพียงคำให้การของพยานหลายๆปากที่ระบุว่าพบน้องอ้ำก่อนที่จะหายตัวไป ทางฝั่งตำรวจค่ะระบุว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการลักพาตัวหรือว่าความขัดแย้งในครอบครัวติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณปิติพร พราวมัทุรสค่ะ
รถแบ็คโฮถูกนำมาขุดสระวงสระน้ำสาธารณะในอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น หลังตำรวจได้เบาะแสจากคำบอกเล่าของเด็กชายวัยห้าขวบ ซึ่งเป็นเพื่อนกับน้องอ้ำ ว่าได้เล่นกับน้องอ้ำบริเวณนี้ก่อนที่น้องอ้ำจะพลัดตกลงไปในแอ่งน้ำขณะที่รถแบ็คโฮกำลังขุดดินหลังพยายามค้นหาภายในสระหลายชั่วโมงเจ้าหน้าที่ไม่พบเบาะแสใดๆเกี่ยวกับน้องอ้ำ คลองหลังโรงเรียนหัวขัวซึ่งห่างจากสระวงไปประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรเป็นอีกจุดที่เจ้าหน้าที่ไปค้นหาหลังพระสงฆ์ซึ่งเป็นลุงของน้องอ้ำแจ้งเบาะแสว่ามีชาวบ้านพบเห็นน้องอ้ำบริเวณนี้แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ
มามาขุดเนี่ยคือขุดมือเดียวครับจบเลยแล้วก็ มาสวยๆแล้วก็เลิก ประมาณสัก สี่โมงละบนหัวกลับละเพราะว่า มันจบละ ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่ไม่มีเด็กไม่จะดูหรอกมีแต่พวกผู้ชมผู้ช่วยเขาออกมาดูผู้ช่วยแขกแล้วก็หมอเอหมออะไรออกมามายืนดูด้วยกัน วันนั้นทำทำเสร็จแล้วก็กลับเลย
จุดสุดท้ายที่คนเห็นน้องอ้ำคือบริเวณหน้าวัดหัวฝาย จุดนี้พระสงฆ์ลุงของน้องอ้ำบอกว่าประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา น้องอ้ำกับเพื่อนมาขอเงินซื้อขนม ก่อนที่จะออกไปเล่นหน้าวัด และมีคนเห็นน้องอ้ำกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายตอนค่ำ โดยเพื่อนน้องอ้ำเดินออกไปเพียงลำพัง
มืดแล้วครับมืดแล้ว อืม บ่ได้บอกครับมิแต่ว่า ตัวมันเล่นยังคำแท้ทุกถูกคือไปนั่นก็บอกมันซ้ำนี่ล่ะ มันก็เลยบักกุ้งก็เลยย่างกลับผู้เดียว แต่ว่าตอนมันแยกกันมันแยกกันยังไงกันผมผมบ่เห็นดีตอนแยกกันแต่เห็นได้กุ้งย่างกลับมาผู้เดียว ครับเรียนอยู่นี่ล่ะนาวัดเฮานี่ล่ะ
จากคำบอกเล่าของพยานหลายปาก เราสามารถวาดแผนที่เส้นทางการเดินของน้องอ้ำได้ดังนี้ จากบ้านมาที่สระวงเป็นระยะทางห้าร้อยเมตร มีคนพบเห็นน้องอ้ำกับเพื่อนเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ก่อนที่น้องอ้ำจะเดินไปที่วัดหัวฝายเพื่อขอเงินหลวงลุง ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา และหายตัวไปในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
ครับ
ตอนนี้เราทำงานมาสี่วันใช่ไหมคะ
ครับ
ตัดประเด็นไหนทิ้งไหมคะหรือว่าเน้นไปไหนที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษไหม
ประเด็นตัดทิ้งไหมเราเรายังไม่ตัดฮะครับเราก็ยังไม่ตัด ในอุบัติเหตุเราก็ยังยังไม่ตัดฮะเราเราก็ยังไม่ตัดเราเชื่อว่าอาจอาจจะ หลุดนอกสายตาไปบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีคนแจ้งเข้ามาพบเห็นเรื่องของอุบัติเหตุก็ก็ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนประเด็นในเรื่องของกลุ่มแก๊งนี้ก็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 ยังไม่ตัดครับเราก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยครับในส่วนนี้ ประเด็นอีกสิ่งคือเรื่องของครอบครัวเนี่ยในส่วนนี้ทางมูลนิธิกระจกเงาก็เข้ามาร่วมกับเรา ในในการเจาะลึกในประเด็นของครอบครัวอ่าซึ่งซึ่งก็ก็ยังไม่ตัดขาดว่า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  ในเรื่องของของพ่อของแม่มีปัญหาอะไรกันไหมในนี้เราจะให้ทางมูลนิธิเนี่ยช่วยเจาะลึกในประเด็นนี้ให้เราด้วยอีกส่วนหนึ่ง
จากเส้นทางการเดินของน้องอ้ำ และปากคำของคนในครอบครัว ตำรวจยังไม่ให้น้ำหนักเรื่องลักพาตัว ส่วนเรื่องอุบัติเหตุยังไม่พบเบาะแสใดๆ โดยตำรวจกำลังสืบสวนในเชิงลึกเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว เพราะพ่อแม่ของน้องอ้ำมีปัญหากันและแยกกันอยู่ โดยทิ้งให้น้องอ้ำอยู่กับตาและยาย สัมพันธ์วงจันทร์ถ่ายภาพ ปิติพร พมธุรส พี พี ที วี รายงาน